สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูวอนะคะ วันนี้ครูวอก็มีวันสำคัญของไทยหนึ่งวันมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กัน เด็กๆ ลองทายดูสิคะว่าวันสำคัญของไทยนั้นคือวันอะไรเอ่ย เด็กๆ ลองเดาการแต่งตัวของครูวอ ลองเดาใบหน้าของครูวอสิคะว่าเกี่ยวกับวันสำคัญอะไรของไทย เด็กๆ ทราบหรือยังเอ่ยว่าวันสำคัญที่ครูวอให้เด็กๆทายนั้นคือวันอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะวันสำคัญที่เราจะมาเรียนรู้กันคือวันสุนทรภู่ค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าวันสุนทรภู่ตรงกับวันที่เท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะ วันสุนทรภู่นะคะ ตรงกับวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีค่ะ ซึ่งสุนทรภู่นะคะก็เป็นกวีเอกของไทยค่ะ ซึ่งเป็นกวีเอกตั้ง 4 แผ่นดินค่ะเด็กๆ ซึ่งเขานะคะมีผลงานเกี่ยวกับวรรณคดี วรรณกรรม มากมายเลยค่ะ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ โดยผลงานนะคะมีมากมายอาทิเช่นนิราศภูเขาทอง อีเหนา รามเกียรติ์ นิทานเรื่อง พระอภัยมณี ขุนช้างขุนแผน เป็นต้นค่ะ เด็กๆก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับวันสุนทรภู่ไปแล้วนะคะ และในชุดที่คุณครูวอแต่ง เด็กๆลองเดาดูสิคะว่าวันนี้คุณครูวอแต่งเป็นตัวละครใดในวรรณคดีที่สุนทรภู่เป็นผู้แต่งค่ะ เดาออกไหมเอ่ย เด็กๆทราบหรือยังเอ่ยว่าคุณครูวอแต่งกายเป็นตัวอะไรในวรรณคดีไทยที่สุนทรภู่เป็นผู้แต่งคะ งั้นครูวอเฉลยเลยนะคะครูวอแต่งกายเป็นนางลังกากินี หรือนางผีเสื้อสมุทรในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะคุณครูวอก็อยู่ในร่างของนางผีเสื้อสมุทรที่แปลงร่างเป็นมนุษย์นั่นเองค่ะ คุณครูวอสวยไหมคะเด็กๆซึ่งถ้าเป็นในร่างของนางผีเสื้อสมุทรที่เป็นยักษ์นะคะ เขาจะมีเขี้ยวค่ะเด็กๆ และเขานะคะก็จะมีลักษณะที่ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับวันสุนทรภู่ไปแล้ว และก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับตัวละครที่คุณครูวอแต่งมาแล้วนะคะ วันนี้คุณครูวอก็มีนิทานที่สุนทรภู่เป็นผู้แต่งมาให้เด็กๆได้รับชมกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปชมนิทานกันเลยค่ะ
สกายบุ๊กขอเสนอ นิทานเสียงแสนสนุก ชุดวรรณคดีไทย เรื่อง พระอภัยมณี
ณ กรุงรัตนาอันกว้างใหญ่ มีท้าวสุทัศน์และพระนางปทุมเกสรปกครองบ้านเมือง ทั้งสองมีพระโอรสสององค์ คือ พระอภัยมณีและศรีสุวรรณ ท้าวสุทัศน์ให้พระโอรสทั้งสองไปแสวงหาอาจารย์ที่เก่งๆ และเรียนวิชาสำหรับกษัตริย์ พระอภัยมณีเลือกเรียนวิชาเป่าปี่ ศรีสุวรรณเลือกเรียนวิชากระบี่กระบอง เมื่อสำเร็จวิชากลับมา ท้าวสุทัศน์โกรธมาก ที่พระโอรสเลือกเรียนวิชาต่ำชั้นเยี่ยงสามัญชนทั่วไป ไม่ใช่วิชาของกษัตริย์ จึงขับไล่ทั้งสององค์ออกจากเมือง พระอภัยมณีและศรีสุวรรณเดินทางอย่างยากลำบาก มาจนพบกับพราหมณ์หนุ่ม3 คน คือวิเชียร ผู้ชำนาญวิชาธนู โมรา ผู้สามารถนำฟางมาผูกเป็นสำเภายนต์ได้ และสานนท์ผู้มีวิชาเรียกฝน พราหมณ์ทั้งสามขอให้พระอภัยมณีเป่าปี่ให้ฟัง เพื่อพิสูจน์ว่าวิชาเป่าปี่มีประโยชน์อย่างไรบ้าง พระอภัยมณีเป่าปี่สะกดให้ทุกคนหลับไหล แล้วเปลี่ยนเป็นทำนองหวานซึ้ง เสียงปี่ลอยไปถึงกลางมหาสมุทรที่นางผีเสื้อสมุทรกำลังจับสัตว์ทะเลกินอยู่ นางก็เกิดความเสน่หา อยากได้บุรุษผู้เป่าปี่มาเป็นคู่ครอง นางผีเสื้อสมุทรจึงไปจับตัวพระอภัยมณีพาไปที่ถ้ำที่อยู่ของนาง แล้วแปลงกายเป็นหญิงสาวสวย อยู่กินกันฉันสามีภรรยา โดยพระอภัยมณีไม่มีทางหนีได้ เมื่อศรีสุวรรณและพราหมณ์ทั้งสามตื่นมาไม่พบพระอภัยมณี เห็นแต่รอยเท้ายักษ์ ก็คิดว่าพระอภัยมณีถูกกินไปแล้ว สานนท์ตรวจชะตาดู พบว่าพระอภัยมณียังไม่ตาย แต่ถูกยักษ์ลักพาไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ศรีสุวรรณจึงแต่งกายเป็นพราหมณ์ให้โมราผูกสำเภายนต์แล่นเรือไป เพื่อตามหาพระอภัยมณี เมื่อผ่านมาทางเมืองรมจักรของท้าวทศวงศ์แวะพักและพบรักกับพระธิดาเกษรา ต่อมาท้าวอุเทนเจ้าเมืองชวายกทัพมาติดประชิดชายแดนเมืองรมจักร ศรีสุวรรณอาสาทำศึกจนได้ชัยชนะ ท้าวทศวงศ์จึงยกพระธิดาให้อภิเษกด้วย และได้ขึ้นครองเมือง ฝ่ายพระอภัยมณีอยู่กับนางผีเสื้อสมุทรจนมีลูกชายคนหนึ่งชื่อสินสมุทรมีรูปร่างหน้าตาเป็นมนุษย์เหมือนพ่อ แต่ตาแดงก่ำมีเขี้ยวและพลังมหาศาลเหมือนแม่ เมื่ออายุได้เพียง8 ขวบก็ตัวโตมาก พระอภัยมณีสอนวิชาปี่และวิชาอาวุธให้จนชำนาญ วันหนึ่ง นางผีเสื้อสมุทรออกไปหาอาหาร สินสมุทรวิ่งเล่นจนพบแผ่นหินปิดปากถ้ำก็ลองผลักจนถ้ำเปิด ออกไปเล่นบนหาดทรายอย่างสนุกสนาน ได้พบเงือกชราตัวหนึ่ง เห็นเป็นตัวประหลาดจึงลากกลับไปให้พ่อดู พระอภัยมณีเห็นว่าลูกเปิดถ้ำได้ก็คิดจะหนี จึงเล่าให้ลูกฟังว่า แม่เป็นยักษ์จับพ่อมาขังไว้ สินสมุทรสงสารแม่ที่พ่อคิดจะหนี แต่ก็เป็นห่วงพ่อจึงขอตามไปด้วย ตาเงือกสัญญาว่าตนจะช่วยพาหนีเอง คืนนั้นนางผีเสื้อสมุทรฝันร้าย พระอภัยมณีจึงแซงบอกว่าจะเกิดเหตุร้ายต้องไปจำศีล3 วันจึงจะหมดเคราะห์ เมื่อนางผีเสื้อสมุทรไปแล้ว ตาเงือก ยายเงือก และนางเงือกลูกสาวจึงมาพาพระอภัยมณีกับสินสมุทรหนี เมื่อนางผีเสื้อสมุทรกลับมาไม่เห็นพระอภัยมณีและลูก ก็ออกตามหาจนพบ นางเงือกพาพระอภัยมณีหนีไป ส่วนตาเงือกกับเมียถ่วงเวลานางยักษ์ไว้ จนถูกจับฉีกกิน นางเงือกน้อย รีบพาพระอภัยมณีหนีมาถึงเกาะแก้วพิสดาร พระเจ้าตาฤาษีผู้มีฤทธิ์เสกอาคมคุ้มครองทั่วเกาะ นางยักษ์ร้องไห้ ขอให้พระอภัยมณีกลับไปอยู่กับนาง แต่พระอภัยมณีไม่ยอมกลับ พระฤาษีเสกทรายซัดไป จนนางยักษ์แสบร้อนต้องหนีกลับถ้ำ นางเงือกน้อยไม่มีที่พึ่งอื่นจึงขออาศัยอยู่ด้วย พระเจ้าตาเสกสายสิญจน์ให้ใส่คุ้มครอง ส่วนพระอภัยมณีก็เกี้ยวพาราสีจนได้ครองคู่กับนางเงือก ฝ่ายท้าวศิลราชเจ้าเมืองผลึกมีพระธิดาคนเดียวคือนางสุวรรณมาลี วันหนึ่งนางฝันว่าคว้าดวงแก้วได้จากกลางทะเล โหรหลวงทำนายว่าจะได้ลาภใหญ่จากทะเล ท้าวศิลราชจึงพาพระธิดาออกเดินทางท่องเที่ยว แต่มีพายุใหญ่พัดเรือจนหลงทางไปถึงเกาะแก้วพิสดาร พระอภัยมณีพบนางสุวรรณมาลีก็นึกรัก ส่วนสินสมุทรก็ขอฝากตัวเป็นลูกบุญธรรม แล้วพระเจ้าตาจึงฝากลูกศิษย์หลายคนให้อาศัยเรือกลับบ้านเมืองไปด้วย ก่อนเดินทางพระอภัยมณีอำลานางเงือกที่กำลังตั้งครรภ์ ฝากแหวนและปิ่นปักผมไว้ให้ลูก แล้วขอให้พระเจ้าตาช่วยดูแลนางเงือกและลูกแทนตน ระหว่างทางนางผีเสื้อสมุทรมาอาละวาดจนทะเลปั่นป่วน เรือแตก ท้าวศิลราชและลูกเรือหลายคนจมน้ำตาย สินสมุทรแบกนางสุวรรณมาลีว่ายน้ำหนีไป ส่วนพระอภัยมณีเกาะแผ่นไม้ลอยจนไปขึ้นที่เกาะหนึ่งได้ และขอร้องให้นางยักษ์กลับไป แต่นางไม่ยอม ร่ายมนต์เรียกผีป่า เรียกลมฝนมาทำร้ายผู้คนที่รอดชีวิต พระอภัยมณีจึงเป่าปีสังหารนางยักษ์ ร่างนางเป็นหิน มีเทวดามาห้ามมิให้เผาศพ เพราะจะทำให้นางฟื้นคืนชีพ แต่ถ้าใครดื่มน้ำสีขาวที่ไหลจากปากนางยักษ์ จะทำให้พละกำลังเพิ่มขึ้น ฝ่ายอุสเลนแห่งเมืองลังกา คู่มั่นของนางสุวรรณมาลี เมื่อรู้ว่าท้าวศิลราชและคู่มั่นของตนถูกพายุกลางทะเล ก็ออกเรือตามหาด้วยความเป็นห่วง จนมาพบพระอภัยมณีและให้ขึ้นเรือไปด้วย ก่อนออกตามหานางสุวรรณมาลีต่อไป ส่วนสินสมุทรและนางสุวรรณมาลีได้อาศัยเรือของโจรสุรังมาช่วยไว้ แต่โจรสุรังลวนลามนางสุวรรณมาลี สินสมุทรจึงสังหารโจรและคุมไพร่พลเสียเอง เมื่อเสบียงใกล้หมดจึงเข้าตีเมืองรมจักรของศรีสุวรรณ ภายหลังได้รู้ว่าเป็นอาหลานกัน ทั้งหมดจึงออกเรือตามหาพระอภัยมณีต่อไป ไม่นานอุสเรนก็ได้พบเรือของศรีสุวรรณและสินสมุทร เมื่อรู้ว่านางสุวรรณมาลียังไม่ตาย จึงทวงตัวนางคืน สินสมุทรรักนางสุวรรณมาลีเหมือนแม่แท้ๆ จึงไม่ยอม เกิดสงครามขึ้น สินสมุทรเป็นฝ่ายชนะ พระอภัยมณีขอร้องไม่ให้สินสมุทรฆ่าอุสเรน เพราะเป็นผู้มีพระคุณ อุสเรนจึงกลับเมืองลังกา ทั้งบาดเจ็บและอับอาย พระอภัยมณีและศรีสุวรรณดีใจยิ่งนัก ที่ได้พบกันอีกพร้อมหน้าพร้อมตาลูกหลาน คือสินสมุทรและอรุณรัศมี ลูกสาวของศรีสุวรรณกับนางเกษรา ส่วนนางสุวรรณมาลีน้อยใจพระอภัยมณีที่ยอมคืนตนให้อุสเรนโดยง่าย จึงไม่ยอมอภิเษกด้วย หนีกลับไปบวชชีที่เมืองพลึก นางวาลีหญิงอัปลักษณ์แต่ชาญฉลาด มาขอเป็นนางสนมของพระอภัยมณี ช่วยวางอุบาย จนนางสุวรรณมาลีใจอ่อน ยอมสึกมาอภิเษกกับพระอภัยมณี ปกครองเมืองผึกร่วมกัน นางสุวรรณมาลีให้กำเนิดพระธิดาแฝดชื่อสร้อยสุวรรณและจันสุดา ฝ่ายนางเงือกได้ให้กำเนิดพระโอรสมีพละกำลังแข็งแรง ชาญฉลาด พระเจ้าตาตั้งชื่อให้ว่า สุดสาคร พระเจ้าตาเลี้ยงดูและสอนวิชาอาคมต่างๆมากมายแก่สุดสาคร วันหนึ่ง สุดสาครออกไปเล่นกลางทะเล พบม้ารูปร่างประหลาด จึงกลับมาบอกพระเจ้าตา พระเจ้าตาบอกว่าสัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์พิเศษมาก จึงเสกบ่วงบาศและสอนอาคมให้สุดสาครไปจับได้สำเร็จ ตั้งชื่อให้ว่าม้านิลมังกร และบอกว่าถึงเวลาที่สุดสาครต้องไปตามหาบิดาของตนแล้ว พระเจ้าตามอบไม้เท้าวิเศษ และบวชให้สุดสาครเป็นดาบสน้อย ก่อนออกไปลาแม่เงือกอย่างเศร้าโศก สุดสาครเดินทางผจญภัยอย่างไม่ย่อท้อเพื่อตามหาบิดา จนกระทั่งไปพบชีเปลือย ถูกชีเปลือยหลอกว่าจะรับเป็นศิษย์แต่กลับแย่งไม้เท้ากับม้านิลมังกร และผลักสุดสาครตกเหวสลบไป ชีเปลือยหนีเข้าเมืองการะเวกไปเที่ยวอวดอ้างว่าตนเป็นผู้วิเศษ พระเจ้าตาขี่สายรุ้งมาและช่วยให้สุดสาครขึ้นจากเหว เทศนาสอนสุดสาครว่าอย่าไว้ใจคนง่ายเกินไป สุดสาครไปชิงไม้เท้าและม้านิลมังกรคืนสำเร็จ และเปิดเผยความจริงว่าชีเปลือยเป็นจอมลวงโลก ท้าวสุริโยไทยจึงเนรเทศชีเปลือยไปและรับสุดสาครเป็นบุตรบุญธรรมเลี้ยงดูอย่างดีคู่กับหัสชัยพระโอรสและเสาวคนพระธิดา ฝ่ายอุสเรนเมื่อรักษาตัวหายแล้วก็ยกทัพมาล้อมเมืองพลึกด้วยความข้างแค้น นางวาลีวางอุบายรบจนชนะเจ้าเมืองลังกาบาดเจ็บทหารคนสนิทรีบนำกลับเมืองลังกา ส่วนเรือรบของอุสเรนถูกยิงจนแตกล่มทหารจับตัวมาได้พระอภัยมณีสงสารจึงคิดปล่อยตัวไป นางวาลีเกรงว่าหากปล่อยไปศัตรูจะกลับมาแก้แค้นเมืองผึกอีกจึงบอกว่าเจ้าลังกาก็ถูกธนูบาดเจ็บสาหัสควรยกทัพไปจัดการให้สิ้นซากอุสเรนแค้นใจจนกระอักเลือดตายกลายเป็นผีอาฆาตมาสิงนางวาลีจนคลุ้มคลั่งหมอผีกี่คนมารักษาก็ไม่หายนางจึงทูลลาพระอภัยมณีและนางสุวรรณมาลีเป็นครั้งสุดท้ายก่อนขาดใจตาย พระอภัยมณีส่งศพของอุสเรนกลับเมืองลังกาอย่างสมพระเกียรติเจ้าลังกาเห็นพระโอรสก็เสียพระทัยตอมใจตายอีกคน นางละเวงวันลาพระธิดาองค์เล็กจึงได้ครองเมืองต่อจากพระบิดา นางละเวงโกรธแค้นเมืองพลึกมากแต่นางยังอายุน้อยไม่เชี่ยวชาญการรบบาทหลวงที่ปรึกษาจึงสอนวิชาทำเสน่ห์และตั้งกองทัพทหารหญิงถึง 3,000 คน นางละเวงส่งภาพวาดลงมนต์เสน่ห์พร้อมสารเชิญไปเมืองต่างๆให้มาช่วยทำศึกกับเมืองพลึก หากใครชนะจะยกบ้านเมืองและตราพระราหูซึ่งเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ให้ครอบครอง ท้าวละมานเจ้าเมืองทมิฬถูกฤทธิ์เสน่ห์จนลุ่มหลงรีบยกทัพไปล้อมเมืองพลึก พระอภัยมณีเห็นฝรั่งตัวโตก็เกรงไพร่พลจะเสียทีจึงสั่งให้สร้างกรงเหล็กแล้วให้ชาวเมืองทุกคนเอาขี้ผึ้งอุดหูก่อนเป่าปีสะกดทัพจับท้าวละมานและทหารฝรั่งเข้ากรงขัง ท้าวละมานเสียใจมากที่ทำเพื่อนางละเวงไม่สำเร็จจึงร้องไห้กอดจูบภาพอย่างอาลัย พระอภัยมณีแปลกใจมากยึดรูปมาดูและหลงเสน่ห์นางละเวงไปอีกคน ท้าวละมานคลุ้มคลั่งคิดถึงนางละเวงจนขาดใจตายวิญญาณผูกพันกลับไปสิงอยู่ในรูปนางละเวง พระอภัยมณียิ่งพร่ำเพ้อถึงนางละเวง นางสุวรรณมาลีนำรูปมาทำลายอย่างไรก็ไม่สำเร็จ ภายนอกก็มีกองทัพเมืองอื่นๆยกมาล้อมเมืองผลึก แต่พระอภัยมณีไม่สนใจตวาดไล่นางสุวรรณมาลีทุกครั้ง นางสุวรรณมาลีจึงส่งสารถึงศรีสุวรรณกับสินสมุทรให้มาช่วยเหลือ ที่เมืองการเวก สุดสาครกราบลาท้าวสุริโยไทยไปตามหาพระบิดา หัสชัยและเสาวคนขอติดตามไปด้วย ระหว่างทางพบนางผีเสื้อยักษ์จับตัวหัสชัยและเสาวคนไป สุดสาครฆ่านางยักษ์ควักดวงตามาทำสร้อยให้น้องทั้งสองไว้คุ้มกันอันตราย สุดสาครมาถึงเมืองผลึก แต่ยามนี้เมืองผลึกกำลังวุ่นวาย นางสุวรรณมาลีจึงให้รออยู่นอกเมืองก่อน นางสุวรรณมาลีแต่งกายเป็นชายออกนำทัพเอง แต่พลาดท่าตกอยู่ในวงล้อมข้าศึก สุดสาครรีบเข้าไปช่วย ขณะนั้นเรือของศรีสุวรรณและสินสมุทรมาถึงพอดี เมื่อรู้ว่าสุดสาครเป็นโอรสพระอภัยมณีจริงๆ ก็ดีใจมาก สุดสาครมีไม้เท้าวิเศษของพระเจ้าตา จึงอาสาไล่ปีศาจที่สิงรูปนางละเวง พระอภัยมณีก็กลับคืนสติ เมื่อรู้เรื่องทั้งหมดก็ดีใจมาก ที่นางเงือกให้กำเนิดพระโอรสที่เก่งกาจ แต่ยังเกรงว่าสงครามนี้จะทำให้ผู้คนล้มตายมาก จึงเชิญเหล่ากษัตริย์มาสู้ด้วยตนเอง เพื่อเป็นการรักษาชีวิตไพร่พล หากใครชนะจะได้ครอบครองนางละเวงและเมืองลังกา กษัตริย์ต่างๆเห็นด้วย แต่ก็พ่ายแพ้ฝ่ายของเมืองผลึก ทั้งหมดต้องยกทัพกลับบ้านเมืองไป วันหนึ่ง พระอภัยมณีแอบติดรถทรงของนางละเวง ลอบเข้าเมืองลังกา นางละเวงรักพระอภัยมณีจนฆ่าไม่ลง ยอมเป็นมเหสี พระอภัยมณีสั่งศรีสุวรรณไม่ให้รบกับเมืองลังกาอีก เพราะตนอภิเษกกับนางละเวงแล้ว ศรีสุวรรณถูกเสน่ห์ของนางลำพาสาลี สินสมุทรก็ถูกเสน่ห์ของนางยุพาปกา นางสุวรรณมาลีส่งสารถึงพระอภัยมณีและสินสมุทรกลับเกิดสงครามยืดเยื้อหลายปี ไม่มีฝ่ายใดชนะ ผู้คนล้มตายมากมาย วันหนึ่ง เกิดพายุฝนกระหน่ำและภูเขาไฟระเบิดขึ้น ทุกคนเห็นพระเจ้าตาแห่งเกาะแก้วพิสดารและทิสาปาโมกโลกเชษฐ์แห่งเมืองรมจักรที่กลางกองเพลิงนั้น ดาบสทั้งสองเทศนาให้เหล่ากษัตริย์วางอาวุธหันหน้าเจรจากัน ทุกฝ่ายจึงยอมสงบศึกหันมาสามัคคีกัน นางละเวงเชิญให้ทุกคนไปเที่ยวชมเนินเพชรของเมืองลังกา และให้เก็บเพชรไปเท่าไหร่ก็ได้ แต่นางสาวคนขอโคตรเพชรแทน นางละเวงก็ยกให้ โดยไม่รู้ว่าโคตรเพชรนั้นคือหัวใจเมืองลังกา ทำให้เพชรงอกงามจากผืนดิน สร้างความร่ำรวยให้บ้านเมือง หลังสงครามศรีสุวรรณกลับเมืองรมจักร สินสมุทรอภิเษกกับนางอรุณรัศมีไปครองเมืองผึก ส่วนสุดสาครได้อภิเษกกับนางสาวคนไปครองเมืองการเวก ต่อมาท้าวสุทัศน์สิ้นพระชน พระอภัยมณีและเหล่ากษัตริย์จึงเดินทางไปปลงพระศพที่กรุงรัตนา ระหว่างนั้นบาทหลวงยุยงให้มังคลาเจ้าชายวัย15 พรรษา โอรสของนางละเวงกับพระอภัยมณี ใช้โอกาสนี้ไปชิงโคตรเพชรคืนจากนางเสาวคน แม้นางละเวงจะห้าม แต่มังคลาก็ไม่ฟัง มังคลายกทัพไปชิงโคตรเพชรคืนสำเร็จ แต่ยังฮึกเหิมไปจับตัวนางสุวรรณมาลี สองพระธิดาแฝด ท้าวทศวงศ์และนางเกศรามาเป็นตัวประกันที่เมืองพลึก เมื่อสุดสาคร พระอภัยมณี ศรีสุวรรณ และหัสชัยรู้ข่าว ก็รีบยกทัพมาทำศึกกับเมืองลังกา พระอภัยมณีเป่าปีสงบศึก กองทหารหลับไหลหมด แต่มังคลามีตราพระราหู ส่วนบาทหลวงเอาทองหยอดหูได้ทันจึงไม่หลับ มังคลาใกล้พ่ายแพ้ บาทหลวงรีบให้เผาเมืองแล้วหลบหนีไปได้ หัสชัยฝ่าเปลวเพลิงไปพาตัวนางสุวรรณมาลีและสองพระธิดาแฝดกลับมาสำเร็จ เมื่อทหารทั้งหลายฟื้นขึ้นมาต่างขอสวามิภักดิ์พระอภัยมณี ส่วนหัสชัยได้ทูลขอพระธิดาแฝดจากพระอภัยมณี พระองค์ก็จัดการอภิเษกและยกเมืองการเวกให้ครอบครอง ส่วนสุดสาครให้ย้ายมาครองเมืองลังกาแทน เมื่อเสร็จศึกเหล่ากษัตริย์กลับบ้านเมืองของตนแล้ว พระอภัยมณีคิดละกิเลสทางโลก ออกบวชเป็นดาบส นางสุวรรณมาลีและนางละเวงจึงร่วมบวชเป็นชี อาศัยอยู่ที่เชิงเขาสิงคุตละ มีนางลำพาสาลี นางยุพาภกา และนางสุลาลีวัน คอยช่วยรับใช้ เก็บผลไม้ป่าถวาย อย่างสงบสุขสืบมา
ยังมีนิทานเสียงแสนสนุกอีกมากมาย รอน้องๆอยู่ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับนิทานที่คุณครูวอนำมาให้เด็กๆได้รับชมกันสนุกกันหรือเปล่าเอ่ย แล้ววันนี้นะคะเด็กๆก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับวันสุนทรภู่กันไปอย่างมากมายเลยที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมทำใบงานระบายสีวันสุนทรภู่เพื่อทบทวนความรู้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูวอต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ